แสบตา อืม อืม สวัสดีครับวันนี้โดเรมอนจะมาทำ <laughs> สวัสดีครับวันนี้คอปเปอร์จะมาทำซุปหัวหอมใหญ่ครับเริ่มเลยครับ ใบกวานนะครับมิอินนะครับซุปดาชิเข้มข้นครับโชยุครับเกลือครับ ไทม์ครับเวีย <laughs> หัวหอมใหญ่ครับเนยครับแบบไม่เค็มนะครับเสร็จแล้วก็หั่นหัวหอมเล็กนะครับไม่ใช่หัวหอมใหญ่ เสร็จแล้วก็เอาหัวหอมใส่ลงไปในกระทะนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปนะครับ ต่อไปก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ผัดให้สุกนะครับแล้วก็จะมีความหวานออกมานะครับ แสบตา <laughs> กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาผสมทำน้ำซุปกันนะครับใส่โชยุลงไปนะครับตามด้วยซุปดาชิเข้มข้นนะครับ ก็ตามด้วยมิรินนะครับ ไปนะครับ ตอนนี้หัวหอมก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวใส่ใบตะวามแล้วก็ทำลงไปนะครับ ใบตะวามแล้วก็ทำลงไปนะครับ ฟ้าใส่ลงไป จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซุปที่เราเตรียมไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับสักสามสิบนาทีก็พอนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับน้ำซุปของเราได้แล้วด้วยนะครับปิดเตา ตีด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  เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาทำขนมปังนะครับ ถ้าใครมีขนมปังแบบหนาๆน่าจะอร่อยมากเลยนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีเลยก็ ใช้ขนมปังบานๆแทนนะครับ แล้วเขาก็ทาเพราะว่าเขาก็อยากกินมันนะครับ คว่ำลงไป ปึ๊บ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็เปิดเตานะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับเดี๋ยวขนมปังไหม้ จุ๊บว้าวน่ากินจังเลย คีบขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพร้อมจัดเสิร์ฟแล้วนะครับ ถึงเวลาชิม กินน้ำซุป อร่อยกินหัวหอมใหญ่ด้วย กัน หัวหอมใหญ่มันต้องแช่น้ำถึงมันจะนิ่มเนาะ ร้อน อ้าว แล้วก็ขนมปังด้วยนะครับ อ้าวอืม อร่อย อืม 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 บ๊ายบาย